เอาละก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในมุมเดิมๆและที่เดิมๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ unbox ของชิ้นหนึ่งที่ผมไปได้มา ซึ่ง ผมตื่นเต้นมาก เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับ
คือ
เฮ้ย เห็นแล้ว นี่ มาแล้ว นั่นก็คือ พี่นิชิโนยะนั่นเอง เป็น Nendoroid ตัวนี้ คือผมเพิ่งดูไฮคิวได้ไม่ถึงเดือนอะแล้วแบบผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับตัวละครตัวนี้มากเลย เราจะแกะดูของข้างในกันดีกว่า เราต้องแกะยังไงไม่ให้กล่องมันนะเนี่ย เหมือนเขาแบบให้ช้อนอะช้อนขึ้นอย่างเงี้ยเอ้ยแสดงว่าแกะง่าย มันมีอะไรด้วย โอเค เราจะดึงออกมาละ อึ๊บ โอเค มันเดี๋ยว <laughs> มันดึงมาทั้งยวงอย่างเงี้ยเหรอ เราเอาตะกล่องตั้งไว้ดีกว่า เพื่อความสวยงาม ไม้ขันละ หวังว่าเสียงคงจะไม่เข้ามากเกินไปนะ อันนี้คือคู่มือของ การเล่น เอ้า อะไรอ่ะ อยู่ดีอะไรชนไฟ ก็เป็นอย่างนี้ อย่างนั้น แล้วก็อย่างนั้น อย่างนี้ นี่คืออุปกรณ์ข้างใน นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือที่ยืนที่ฐาน นั่นแหละ อู้ อู้ เห็นปะมันเห็นปะเมื่อกี้เนี่ย เห็นในกล่องปะ อยู่ดีพี่นิชิยะแกกระโดดไปไหนอะเมื่อกี้นะ มันแกะได้เลยปะ เรื่องนะ แกะได้เลย เดี๋ยวรอให้ของเขาดีๆ เราก็ทำดุลกรรมนะ เราจะแกะตัวออกมาก่อนเลย เอา ออกมาเหรอ นี่มีบับเบิ้ลในตัวอย่างนี้เลยเหรอ แล้วทำไมมันแตกเยอะ <laughs> หัวมันแหลมเหรอ ผมไม่กล้าจับเลยอะ นี่เป็นไง เรียกว่า หน้าตาจิ้มริม แต่มันถอดยังไงเนี่ย หรือมันดึงตัวออกได้ ผมไม่ได้ทำอะไรเสียหายใช่ไหม นี่เขามีไอ้นี่ขั้นให้ด้วย แบบว่าตรงข้อต่อ และนี่ก็คือผมด้านหน้า อันนี้ผมเห็นหลายๆแบบ หลายๆอันนั้นหลายๆโมเดลหลายๆอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับ ผมไม่รู้มันกันสีตกใส่หน้าหรืออะไร หรือว่าเขาใส่มาทำไมก็ไม่รู้ แต่มันชอบทำให้แบบว่า part ที่มันจะชนกันอะ ชอบเอามาขั้นนะ นี่ถอด เดี๋ยวมัน <laughs> มันถอดหัวได้ปะเนี่ย นี่ก็เป็น Nendoroid ตัวแรกที่ผมซื้อนะ มาใส่คือไงอะ นี่มาเป็นตัวเลย เดี๋ยวผมเอาฐานมายืนก่อนดีกว่านะ โอ้โอ้ โอเค นี่ก็เป็นส่วนของสนามวอลเลย์ สักส่วนหนึ่ง นี่ก็เป็น part ของเท้า คือขา แล้วอันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้เชื่อมต่อด้านหลัง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนไอ้เนี่ยถุงเท้าสมัยก่อนนะที่มันจะใส่ถุงเท้าไว้ มันคืออะไรผมดูคู่มือแป๊บ เนี่ยไปเห็นพอดี อ๋อ เมื่อกี้นี้เหมือนจะอ๋อแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเอิ่มแล้ว เพราะว่ารู้สึกงง แย่ละ ผมว่าแย่ละ อันนี้มันขยับได้ไหม เดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ย ผมต้องขันอะไรก่อนปะหรือมันหมุนได้เลย โอเค หมุนได้เลย <laughs> ผมกลัวแบบ มันต้องขันก่อนนะที่เมื่อกี้นะ นี่นะ เบอร์สี่ เบอร์สี่ โอ้ อันไหนมันต้องต่อข้างหลังอ่ะ อันนี้เหรอ เนี่ยเสียบเข้าไป เสียบ รูไม่ตรง
Many months later.
โอเค ก็เสียบเข้าไปแล้วนะจะเป็นอย่างนี้ เหมือนมีอะไรงอกออกมาจากหลังเลย เราก็จะเอาไอ้ส่วนเนี้ย ยังไงนะ คู่มือผมไปไหนเนี่ย เสียบโค้ง ผมต้องหมุนว่ะ ผมต้องหมุนอย่างเงี้ย ปึ๊บ ใช่ไหม แล้วก็เอาเนี่ย โค้งเข้าไป ปึ๊บ นี่นะ นี่ก็คือ <laughs> หลังจากที่เราประกอบเข้าไปละ จะเป็นอย่างนี้ ทำไมเหมือนตัวลอยได้วะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ ให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะ โอเค อย่างนี้แล้วกัน ค่อยดูแบบยืนขึ้นมาหน่อย นี่นะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเอา part อื่นมาใส่ดูดีกว่า ลองเปลี่ยนหัวกันนะ ลองเปลี่ยนหัวแล้วก็ถอดหัว ส่ายหัวเบาๆ ปึ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ดูหน้าตา ดูหน้าตา เราจะเอาหัวตอนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ที่ผมเห็นในอนิเมะตอนแรกแล้วผมงงว่า <laughs> ใครครับเนี่ย หยอกหยอก มันใส่ได้เลยปะหรือมันเป็นเหลี่ยมอีก ใส่ได้เลยเท่าที่ดู ก็ดูเป็นเหลี่ยมนะ นี่คือตอนที่ ผมเปียก <laughs> นะก็ยิ้มยิ้มแบบยิ้มอะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเหมือนมันจะให้ part ของหน้ามาอีกนะ นี่เป็น part ของหน้าอีกอันหนึ่ง ซึ่ง มันเปลี่ยนยังไงอะ มันถอดหัวข้างหน้าได้เหรอ อ้าวแจ้งเตือนแบตจะหมด มันถอดยังไงอะ นี่ก็เป็น part ส่วนที่เหลือนะ มันจะไหลปะเนี่ย น่าจะไหลอยู่ มีลูกวอลเล่ด้วย หยิบออกยากจังอะ เอาเป็นว่า คร่าวๆ <laughs> คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ อุ้ย อันนี้คือเหมือนที่จะใส่ วอลเล่หรืออะไรปะให้ลูกมันลอยอะผมเดาไปเรื่อยแหละนะ นี่ ว่าผมจะหาวิธีเปลี่ยนหน้านะ
6.5 hours later.
อ๋อ มันต้องแกะผมหน้าออกก่อนเหรอ ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยว นัวปะเนี่ย ให้ทุกคนดูในรูป แล้ว คู่มืออ๋อมันมีภาษาอังกฤษด้านหลังโอ้โหเราก็ ไปโชว์เหนือแล้วล่ะหนึ่งอาแคน รีโมทเนี่ยโพชั่นเฮดแคนรีโมทฟอร์เน็กจอยปิด ทุกคนดูผมหน้านะ มันถอดยังไงอะ อุ้ย ถอดแล้ว <laughs> ผมดึงมาแล้ว <laughs> มันหลุดมาอย่างนี้เลยเวลาสยองอยู่นะ นี่แล้วก็ถอดอย่างนี้ก็จะมาเป็น3ชิ้น เราก็จะทำการเปลี่ยนหน้า นี่ก็จะเป็นหน้าแบบตอนเอาจริง แต่อย่างนี้มันหัวมันลอยมันเหมือนแบบเหมือนผีบ้านเราอยู่นะ อุ้ยแน่นเกิน <laughs> ไม่ใช่เสียบไปแล้วหักเปาะเรียบร้อยร้องไห้ นี่ก็จะออกมาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้เลย เฮ้ยผมชอบหน้านี้ว่ะผมรู้สึกว่าหน้านี้มันดูเท่ดี น่าจะตะโกนอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าผมดูแล้ว <coughs> ผมอินมากนะ ตอนนี้กำลังรอ ก็คือเป็นลิเบโร่ที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเท่าที่เห็นในเมะตอนนี้ ผมไม่ได้อ่านมังงะนะ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวไป <coughs> เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกัน